สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แค่เลจะพาเพื่อนๆมาทำกล้วยปิ้งนะคะ พร้อมน้ำราดกล้วยปิ้งนะคะ เมนูนี้สร้างอาชีพได้เลยนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะวัตถุดิบในการทำกล้วยปิ้งนะคะ วัตถุดิบนะคะสำหรับน้ำราดนะคะก็จะมีเนยค่ะ ใช้ทั้งหมดหนึ่งช้อนนะคะ น้ำตาลปี๊บสองช้อนค่ะ น้ำตาลทรายสองช้อน เกลือป่นหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็หัวกะทินะคะทั้งหมดสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ ไม้ลูกชิ้นนะคะเพื่อนๆสำหรับเสียบกล้วยนะคะ แล้วก็กล้วยนะคะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าค่ะที่ห่ามๆนะคะเพื่อนๆลูกเขาจะมีสีเหลืองปนสีเขียวนะคะไม่สุกจนเกินไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปลงมือทำน้ำราดกล้วยปิ้งกันก่อนเลยนะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ เรายังไม่นำไปตั้งไฟนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมข้างนอกก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ เกลือป่นค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟนะคะให้น้ำตาลละลายดีนะคะเพื่อนๆเราจะยังไม่ใส่เนยนะคะเดี๋ยวจะใส่ขั้นตอนที่น้ำตาลละลายหมดแล้วขั้นตอนหลังนะคะ นำมาตั้งไฟนะคะใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อนๆเคี่ยวไปนะคะถ้าใครต้องการความหอมนะคะใส่ใบเตยลงไปได้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตอนที่น้ำตาลทรายละลายนะคะเพื่อนๆก็เคี่ยวต่อเลยนะคะต้องการความเหนียวมากน้อยยังไงก็เคี่ยวต่อเลยนะคะแต่ของแค่เลเหนียวขนาดนี้เนาะกำลังพอดีนะคะ เมื่อได้ที่แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปแค่เลจะใส่เนยลงไปค่ะ เนยใช้เป็นเนยจืดนะคะเพื่อนๆคนให้เนยละลายแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเนยจะเพิ่มความหอมให้น้ำราดกล้วยปิ้งของเรานะคะ นี่ค่ะมาได้น้ำราดแล้วนะคะ รสชาติก็ชิมได้ตามชอบนะ ชอบหวานมากหวานน้อย สามารถปรับเพิ่มได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกล้วยกันเลยดีกว่านะคะ ปอกกล้วยน้ำว้าเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะปิ้งกับเตาถ่านนะคะเพื่อนๆ ปิ้งแต่กับเตาถ่านจะยิ่งทำให้หอมอร่อยนะคะ ใครไม่มีเตาถ่านนะคะ ก็ใช้วิธีปิ้งกับกระทะก็ได้นะคะ หรือจะเป็นหม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะ แต่ถ้ายิ่งทำกับเตาถ่านยิ่งหอมอร่อยนะคะ เพื่อนๆกล้วยปิ้งนะ เมื่อเราปอกกล้วยเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเอาไปแช่น้ำนะคะ ปอกแบบนี้สดๆแบบนี้ได้เลยนะคะ เผื่อบางคนสงสัยนะว่าต้องเอาไปแช่น้ำเกลือหรือว่าน้ำปูนใสหรือเปล่า ไม่ต้องแช่นะคะ หั่นชิ้นขนาดนี้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องให้เขาบางนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาเสียบไม้กันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะนำไปย่างกันเลยนะคะ ถ้าเราย่างด้วยเตาถ่านนะคะเพื่อนๆถ้าถ่านยังแดงอยู่นะคะ ให้เราเอาขี้เถ้านะคะโรยค่ะ เพื่อเขาจะได้ไม่แรงมากนะคะ ย่างโดยใช้ไฟอ่อนค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆปิ้งขนาดนี้ก็ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะที่เหลือก็ปิ้งต่อให้หมดเลยนะคะ นี่นะคะเมื่อปิ้งได้ขนาดนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทับให้แบนกันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆกล้วยปิ้งก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะราดน้ำกะทิที่เราทำไว้เลยนะคะ น้ำราดกล้วยปิ้งนะคะ นี่ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ